ครับส่งงานกันแล้วนะครับสำหรับ BYD Seal นะฮะติดตั้งป้ายทะเบียนกันน้ำแท้นะครับ นี่ครับกบ3333ป้ายเพชรบูรณ์เรานี่เองนะฮะเลือกใช้เป็นขอบดำล้วนนะครับไม่ติดคาดขาวนะฮะอันนี้เป็นดำล้วนเลยนะฮะ งานสร้างนะครับตัวนี้เป็นงานลักษณะเดียวกับการอัดกรอบพระนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับ มั่นคงนะฮะเวลาโดนน้ำแล้วจะกันน้ำได้ 100% เลยนะครับป้ายนะครับจะไม่เสียไม่โดนเม็ดหินไม่โดน แมลงนะครับหรือเม็ดทรายที่ทำให้ป้ายนั้นเกิดอาการขีดข่วนนะครับหรือเป็นรอยนะครับ หรือบางคันเราจะสังเกตสีจะ แตกต่างเลยนะฮะเวลาโดนเม็ดทรายนะครับสีจะซีดนะครับแล้วก็โดนเม็ดทรายกระเทาะออกไปตัวนี้จะอยู่คงทนแบบนี้เลยนะฮะด้านหน้าสวยงามมาตามต่อด้านหลังมาหน่อยนะครับ มาดูต่อนะครับด้านหลัง BYD นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะฮะ นี่ครับการรักษาป้ายให้มีความคงทนป้ายก็แพงอยู่แล้วนะครับป้ายประมูลแบบนี้นะครับถ้ามาติดเฉยๆนะครับใส่ป้ายทะเบียนทั่วๆไปก็จะทำให้สีของป้ายเนี่ยซีดลงนะฮะเวลาโดนเม็ดหินโดนเม็ดทรายนะครับรวมถึงโดนแมลงนะครับ มีการกระเทาะออกไปป้ายจะเสื่อมนะครับ จะไม่สวยอย่างเงี้ยสวยรักษาป้ายให้อยู่คงทนนานๆใช้ป้ายทะเบียนกันน้ำแท้แบบนี้นะครับใช้เวลาทำประมาณ2ชั่วโมงนะฮะต่อคู่นะครับ เรารับทำคันนี้ใช้เป็นขอบมีให้เลือกนะครับเป็นขอบขาวขอบดำนะครับ แล้วก็เป็นขอบสีดำตัดด้วยเส้นสีขาวนะครับ หรือเป็นขอบขาวตัดด้วยเส้นสีดำนะครับก็มีให้เลือกทั้งหมด4แบบนะครับใครอยากได้แบบไหน inbox มาสอบถามได้เลยนะครับ โอเคนะฮะฝากไว้ด้วยป้ายทะเบียนกันน้ำแท้ครับสำหรับ BYD Seal ครับ